สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนวิธีปลูกต้นไม้นะคะ
วันนี้นะครับจะเป็นต้นพญาไร้ใบ นี่ฟอร์มสวยเลย มันแตกกอออกมานะครับผมต้องการที่จะแยกใส่กระถางนะครับกล้องซูมมาใกล้ๆหน่อยให้ท่านผู้ชมดูก่อน นี่นะครับจะตัดยอดอ่อนๆเนี่ยสามารถปัก ชำลงในกระถางที่เราเตรียมไว้ได้เลยนะครับอันนี้อายุประมาณผมเลี้ยงมาประมาณ1 ปีละจากต้นเล็กๆต้นประมาณนี้เอากิ่งมาปักประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะให้อันดาปลูกนะครับอ่ะน้องอันดามานี่มาใกล้ๆป้าก่อนอ่ะนี่ครับกล้องต้องแพนเข้ามาใกล้เลยเดี๋ยวจะสาธิตวิธีการ
ช่วยป้าเดียวสิครับ
ตัดกิ่งนี่น้องอันดาเห็นตัวนี้ไหม
ครับที่มันหักก่อนครับ
เห็นกิ่ง นี่เห็นกิ่งที่มันแตกออกมาไหมเนี่ยเขาเรียกว่าตามันนะครับเราจะตัดบริเวณนี้อ่ะน้องดาตัดถือกันตัดตัวนี้ตัดนี้
ตา
ตัดต้องตัดให้ขาดทีเดียวเลยนะ นี่
เจ๋งอะป้าเดียว
ตัดเสร็จแล้วก็ปักน้องดาปักลงทิ่มลงดินเลยนี่เลยเอามีดมา
เอากรรไกรวางก่อนค่ะ
กรรไกรมาอ่ะปักลงอ่ะค่อยปักลงลูกปักลงในหลุมกดให้มันกดจับตรงโคน
นี่มันเนี่ย
ตัดลงไปเลยลูกนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะตัดกิ่งที่สอง
อีกสักกิ่งหนึ่งได้ไหมคะ
นมเย็นเป็นไงครับ
เดี๋ยวเราเลือกที่ตามันก่อน นี่ประมาณนี้นะครับ ให้มันต่ำลงมา
น่าสนุกอ่ะ
น้องดามาตัดลูกก่อนนะเอา
สนุกอะครับ
ตัวนี้มันขึ้นง่ายมากนะครับมันขึ้นง่ายมากเราก็ควรที่จะดูกิ่งที่มันสมบูรณ์
นี่
นี่มันแตกใบอ่อนออกหมดแล้วนะครับ น้องดาตัดเลยตัวนี้ จริงๆตัวนี้ก็ตัดได้ เราตัดตรงตาดีกว่า
นี่ ตัดตรงตา
ตรงตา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 
อีต้นไม้ตายครับเดี๋ยวตาขาดนะ
ตรงตา ตรงตาเดี๋ยวปาดูให้ตรงนี้มาตัดเลยลูก
อุ้ย
น้องดาตัดเองตัดเองตัดถือให้
โอ้ยมาตัดสาร
ตัดเผื่อนิดนึง ตัดเลย ตัดเลยลูก
อ้าย
อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับน้องดาปักลูก
โอ้ย โอ้
ปักก่อน
ยโอ้โอ้ยโอ้ย
ปักก่อนลูก
ปักลงไปพญาไร้ใบ
เย
นี่พอปักเสร็จ้แล้วมันก็
ล็อกประตูอยู่ค่ะพอดีกลับเข้าบ้านเลย
เก็บไว้ประมาณสัก 3-4 วันเอาไว้ที่ร่มก่อน
ให้น้อง
เว้ย
นะครับ
พี่ดาถือหน่อยค่ะ
น่ารักหน่อย อันนี้เป็นอันจบกระบวนการนะครับพญาไร้ใบถ้ายังไงชอบฝากกด subscribe กดติดตามช่องอันดาพาเพลินได้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ